เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ สภาพดี คันนี้เหมาะกับท่านที่หารถสภาพสวยไว้ใช้งานนะครับ ราคาก็สมเหตุสมผลครับ คันนี้เป็น Accord ปี เก้าเจ็ด ครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง วีเทค ภายในเป็นเบาะสีเบจนะครับ สมบูรณ์ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ แผงประตูข้างสวยๆ ล้อนะครับ xxr นะครับ หน้า แปดจุดสองห้า หลัง เก้าจุดเจ็ดห้า ครับ มีดิสเบรกทั้งสี่ล้อครับ ลิ้นหน้า mugen สีสันงามๆ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ กระจกสีชาครับ ฟิล์มกระจกสีชา แอร์เย็นนะครับ วิทยุเดิม ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบครับ ใครกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ก็ลองไปดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ กระทุ่มแบน คันนี้ Honda Accord ปี เก้าเจ็ด ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยๆ คุ้มๆกันเลยนะครับ ก็ราคาก็สมน้ำสมเนื้อนะครับ กับสภาพรถครับ พร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับ สวยนอกสวยในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง เกียร์ออโต้ มีเครื่องเล่นเสียงครับ หน้าต่างไฟฟ้าครับ เบาะสะอาดสะอ้านครับ ภายในสะอาด รถสวยครับ ทั้งหน้าทางหลังเลยนะครับ ก็ลองรีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับ นะครับ สีสันงามๆครับ เรียบกริบ สีสวยๆ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ